อยากไปเกาะ ไปตระเวนรอบเกาะ ไปชิลๆบนเกาะ ทุกกิจกรรมบนเกาะ ใช้ชีวิตกันแบบปล่อยๆ ดำน้ำตามเกาะต่างๆ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย พร้อมกลับมารับงาน clear งานให้จบก่อนกลับบ้านสงกรานต์กันยาว ลงมือกันต่อแล้วค่ะ จะสร้างผลงานดีๆ ออกมาให้ลูกค้าประทับใจทุกวันค่ะ
Balloonwork. Work as a play. Benefit to all concerns.